ถ้าไม่มีน้ำเราก็ อดตายได้ครับซึ่งก็ถ้าดินเนี้ยคือเราปลูกต้นไม้อะไรที่มีพืชผลนะเราก็พามา เป็นอาหารได้อีกทีนึงครับ ก็ไม่ยากครับถ้าเราสนใจครับถ้าเราสนใจที่จะทำครับ แผ่นดินตรงนี้ที่พระองค์ท่านไว้ให้เราเนี้ย ผมจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ครับ พระองค์ท่านคือมาทำให้เราได้มาทุกอย่างครับแต่เราทำไป พระองค์ท่านก็ได้ดู ทำทดแทนพระองค์ท่านได้ครับขอบคุณพระองค์ท่านที่มาทำแก้มลิงน้องใหญ่ให้กับชาวชุมพรที่ไม่ให้น้ำท่วมชาวชุมพรอีกครับซึ่งเวลาที่เราจะต้องทำเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทำเราทำต่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทดแทนพระองค์ท่าน ประเทศไทยนะครับโชคดีที่มีในหลวงนะครับ